ปู่
หลวงปู่ที่นั่งนี่ ปู่นั่งนี่ก็ได้สัก
ปู่ขึ้นเป็นนั่งเป็นประธานบนพิธี
โอ้แดดพอดีผม
นี่ครูบาอาจารย์ก็เริ่มมา นั่งประพิธีครับ
ดึงจ้องกันออกไปได้
หลวงปู่โสมครับหลวงพ่อประภัย หลวงปู่ ลายหลวงปู่แก้วครับ
ครับ เดี๋ยวมาแม่ น้ำมนต์ ขันน้ำมนต์หลวงปู่อยู่ในห้อง โอ้แม่
ช่วงนี้ระหว่างรอนะครับตอนนี้9 โมง 9 นาฬิกาหลวงปู่ก็นั่งเป็นประธานนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มานั่ง ขออนุญาตเชิญ อาจารย์นั่งทำประพิธี เจ้าหน้าจังหวัดเพิ่งเดินทางมาถึงพิธีแล้ว ท่านอาจารย์หลวงตาก็ กราบเรียน รายละเอียด พิธีงานพิธีวันนี้ ก็ลั่นฆ้องในเวลาประกอบพิธีครับ
ครับ ณ โอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญอาจารย์วรเทพ เมียงแก่นะครับ ผู้ที่จะชุมนุมเทวดาเป็นภาษาอีสานนะครับ
โอกาสา โอกาสา ปวงข้าทั้งหลายพร้อมทั้งหญิงชายน้อยใหญ่ ขออาราธนายังเทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันได้เฝ้าได้ฮักษาทั่วทั้งโลกแห่งโลกา ในวัดวาศาสนา ในภูผาและห้องห้วย พร้อมด้วยเหวเขา ทุกแถวเถาเถื่อนถ้ำ ทุกท่าน้ำวังป่า ในศาลากว้างเขต ในประเทศอาณา ในรุกขาแห่งต้นไม้ ในที่ใกล้และที่ไกล ทั้งภายในและภายนอก ทั่วทุกขอบจักรวาล ในทุกทิศพระวิหาร ในนิเวศสถาน ในวิมานแห่งปราสาท ในอากาศเวหา ในภูผาแม่น้ำใหญ่ เทพยดาเจ้าองค์ใดมีใจใสด้วยศรัทธา ขอเชิญมาร่วมอนุโมทนา ในพิธียกฉัตรและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุวิหารพระพุทธรูปหยก และถวายผ้าป่าสามัคคี กับปวงข้าทั้งหลายด้วยเทอญ ยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาป โตปโม ทัติสุนัข ตังสุมังคลังสุปปาทังสุโห ติตังสุขโนสุโม โตจัสุเยตังพรหมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานรพันตเต ป ทาคิเน
อาจารย์ที่มาร่วมงานครับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อโสมหลวงปู่คงไพหลวงปู่ลายครับหลวงปู่แก้วหลวงพ่อสังดงพระอาจารย์ป่อง กำลังเตรียมที่จะยกยอดฉัตรขึ้น ข้างบน กำลังจะ ยกขึ้นครับ
โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุป ตังสุมุติตังสุขโน สุโม โต จะสุยิทังพรหมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโน กัมมังปณิเอ เตปทาคินาปทาคินานิกตวา ลพันตเทปทาคิเนชยันโต โพธิยาโมเล สักยานังนันทิวัฒโน เอ วันตวังวิชโย โอ อิชยาสุชยมังคะเรอปราทิตปัลลังเกสีเสปตเวโภคะเร อภิเส เกสัพพพุทธานังภะคะปะโต ปโมทะติสุนัขตังสุมังคลังสุภาวาตังสุโห ติตังสุขโน สุโม โต จะสุเยทังพรหมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิเตเตปทาคินาปทาคินานิกตวานะลพันตเทปทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโห อิชยาสุชยมังคลังอปราทิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังภะคะปะโต ปะโม ตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโต จะสุเยตังธรรมจาริสุปทาคินั Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe จะ ยัง balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
อยู่มันหนาวก็เลยมาพิงแดด ให้พิงแดดบ่ผม
หนาว หนาว
โอ้โห พิงแดด ปู่ว่ามาพิงแดด